กราบสบายดีท่านผู้ชม สบายดีตอนเช้า สบายดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบ สบายดี FC เจบ่าวลาวทุกๆท่านทุกๆคน มาพบพ้อกันเช้านี้เนาะ หน้าตาสดชื่นแจ่มใส เพราะเมื่อวานนี้ได้ระบายเกือบหมดมื้อเนาะ แล้วกะมื้อนี้กะจะเอาข้อคิดดีๆเนาะ เอาเคสที่เป็นแบบอย่างมาบอกมาเล่าว่ามีผลดีจั่งใด ที่มี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสายบู๊ สายกระแทกคืนคือพวกเฮาเนาะ นอกจากเจบ่าวลาวแล้วจะมีอีกสี่ห้าช่อง มันมีผลดีได๋ โดยเห็นทันตาแล้ว ก็คือเคสของมื้อวานนี้ ที่มาตำหนิติชมว่าอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลงบ่ผ่าน เต้นบ่พอ เคียวบ่พอนั่นแหละ เจอพลังสายบู๊ของ FC น้องอุ๋งอิ๋งสวนกลับ ผมหล่นหมดหัวเลย จนบ่มีฮอดผม นี่แหละคือผลดี เจบ่าวลาวจึงอยากจะบอก FC ของน้องอุ๋งอิ๋งบางคนเด้อ บางคนบางท่าน ที่คอยมาขัดขวาง ที่คอยมาตำหนิ เวลาเจที่เอาคำเว้าที่เขาดูหมิ่นดูแคลนต่อน้องอุ๋งอิ๋งมาเว้ามาอัดเขาคืนนั่นน่ะ ที่คอยมาขัดขวาง บ่ให้เจเอาตัวนั้นมาเป็นประเด็น บ่เอามาสร้างกระแสว่าซั่น สิบ่เอามาจั่งใด เพราะว่าเขาเป็นคนเริ่มต้น เขาโจมตีมาใส่คนเฮาก่อนได๋ แล้วเอามาเปรียบเทียบใส่กับเคสมื้อวานมื้อก่อนนี่เนาะ ของเด็กวัดแต่งเพลงหั่น มันแตกต่างกันหม่องใด ข้อยถามเจ้าดู เด็กวัดที่แต่งเพลง 10 ปี 10 ปีได้จักวิว 11 ล้านวิวหั่น เขาเว้าให้เฮาแนวนี้ ถ้าเฮาบ่สวนกลับคืนไป ข้อความตัวนั้นก็จะยังคงอยู่ ปริศนาก็จะบ่ได้แก้ไข ความจริงที่เขาสื่อออกมาเฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าสิ่งที่ลาวออกมาแก้ข่าวหั่น ตามที่ข้าพเจ้าเว้าแล้ว คือการบ่ายเบี่ยงแบบบ่ยอมรับความจริง ยังว่าตัวเอง ความหมายตนเองถูกอยู่เนาะ แต่ก็ยังดี ด้วยพลังโซเชียล ด้วยพลังสายบู๊ คือพวกเฮานี่ตอบโต้ทันควันเข้าไป จนอยู่บ่ได้จึงออกมายอมรับ นี่คือผลดีของการที่เอามาจุดประเด็น เอามาขยายความต่อ นี่คือผลดีสุดๆเนาะ เจ้าเห็นหรือยัง ที่ข้อยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับสายบู๊ตอบโต้เขาคืน มันจะมีสองสามคนที่คอยเข้ามาขัดขวางบ่ให้ข้อยเฮ็ดหั้นน่ะ โจมตีแนวนั้นนี่ เซาๆ จะเซาไม่เฮ็ด ถ้าเฮ็ดต่อจะบ่ติดตามเนาะ ข้อยก็บล็อกไปแล้วสองคน ถึงเจ้าบ่เซาติดตามข้อย ข้อยก็บล็อกเจ้าแล้ว เจ้าบ่มีสิทธิ์เห็นคลิปข้อยแล้วสองคน แต่ยังอีกคนหนึ่ง แล้วมันมีมาอีกมื้อวานนี้อีกคนหนึ่ง น่าจะบ่เป็นคนไทย คันบ่แม่นเขมรก็น่าจะเป็นลาว เพราะว่าเห็นลาวสะกด เห็นลาวเขียนค่อนข้างว่าบ่ค่อยถืกปานใดเนาะ ข้อยสะกดข้อยเขียนข้อยก็ว่าบ่ถืกแล้ว แต่ลาวหั่นเขียนบ่ถืกกว่าข้อย ภาษาไทยหั้นน่ะ แต่ว่าข้อยลองปล่อยไปลองเบิ่งเนาะ ลองปล่อยไปลองเบิ่ง ข้อยจะเอามาเปรียบเทียบง่ายๆเด้อ อัน FC ของนางน้อยโตนั้นหั่นน่ะเนาะ ที่เขาคอยมาเสี้ยมมาซอจุดประเด็นเป็นประโยคเป็นประโยคมา ความหมายก็คือว่าใส่ฮ้ายป้ายสีของโตอุ๋งอิ๋งแหละเนาะ พยายามมาแซะมากัดโตอุ๋งอิ๋งหั่นแหละ แล้วข้อยสิเอาประโยคคำคอมเมนต์เหล่านั้นมาเปรียบเทียบ ถ้าเจ้ามีสวนผักแห่งหนึ่งเนาะ แล้วมันจะเกิดหญ้าขึ้นมาเนาะ หญ้านี่เป็นศัตรูของพืช หญ้านี่เป็นศัตรูของผัก ถ้าหญ้านี่เกิดขึ้นมายาวส่ำข้อมือนี่ ถ้าเจ้าบ่ตัด บ่ถางหญ้า หญ้าจะเป็นแนวใด หญ้าจะยาวขึ้นมาเทื่อละ นอกจากข้อมือหนึ่งยาวมาอีกเป็นสองข้อ เป็นสามข้อ ยาวมาเป็นคืบ ยาวมาเป็นศอก ในเมื่อหญ้ายาวมาเป็นศอกแล้วมันเป็นจั่งใด มันจะบดบังผัก บดบังแสงแดด บ่ให้แสงแดดส่องถึงผัก แล้วผักเป็นจั่งใด ผักก็จะบ่มีวันเติบโต จะเหี่ยว จะแห้ง จะหยุดการเจริญเติบโต แล้วเอามาเปรียบเทียบใส่กับบรรดา FC ของน้องน้อยคนนั้น แต่ละมื้อสร้างประเด็น มื้อละเล็กมื้อละน้อย คอมเมนต์มาแซะมากัดมาโจมตีใส่ฮ้ายป้ายสีของโตน้องอุ๋งอิ๋งของพวกเฮา เปรียบเสมือนเขากับหญ้า กอหนึ่ง ถ้าเฮาบ่โจมตี ถ้าเฮาบ่สวนคืน เฮาบ่ด่าคืน มันจะเป็นจั่งใด นับมื้อมันสิมี กลุ่มเขาจะมีความแข็งแกร่งแข็งแฮง เติบใหญ่โตขึ้นทุกวี่ทุกวัน จากกอหญ้ากอหนึ่ง มันจะมีสองกอสามกอเกิดขึ้น จากคอมเมนต์ของเขานะ มีค่าเพียงแต่ข้อมือหนึ่ง เฮาบ่ฮีบถล่มคืนนะ มันจะมีความแข็งแกร่ง มีความใหญ่โตสูงขึ้นสองข้อสามข้อเป็นศอก ในเมื่อกลุ่มคนเหล่านี้เติบใหญ่ขึ้นมา มันจะมาบดบัง บดบังกระแสของอุ๋งอิ๋ง บดบังกระแสของอุ๋งอิ๋งจั่งใด อุ๋งอิ๋งบ่ได้ฮับแสง บ่ได้ฮับการเปิดทาง ความเจริญเติบโตของความดังของอุ๋งอิ๋ง ความก้าวหน้าของอุ๋งอิ๋ง มันได้ฮับการปิดบังจากกลุ่มคนเหล่านี้ สุดท้ายอุ๋งอิ๋งก็อาจจะไปบ่ถึงฝัน ถ้ายังมีมารพวกนี้อยู่ โดยที่บ่มีทหารเสือกล้าไปฆ่าไปฟันเขา เข้าใจบ่ ข้อยเปรียบเทียบง่ายๆ เปรียบเทียบใส่กับกอหญ้ามาปิดบังสวนผักเจ้านะ ปิดบังต้นผักของเจ้านะ เนาะ ซั่นมีสมอง แล้วถ้าเจ้าเป็น FC อุ๋งอิ๋งแท้ๆ เจ้าควรจะฮับฟังเหตุผลของพวกข้อยที่เป็นกลุ่มสายบู๊แด่ เจ้าต้องเบิ่งว่าเจตนาที่ข้อยเฮ็ดมาเพื่อหยัง บ่ได้เพื่อทำลายโตของน้องอุ๋งอิ๋งได๋ ก่อนจะเฮ็ดคลิปขึ้นมานี่ ข้อยไปอ่านคอมเมนต์แล้วอ่านคอมเมนต์รอด ไปเบิ่งวิดีโอของฝ่ายของเขาแล้ว แล้วมานึกไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วจึงออกมาอัด จึงออกมาซัดเขา แล้วมีเคสตัวอย่างคือเคสมื้อวานนี้ หัวล่อนจ้อนจนบ่มีหัวไปแล้ว ก็ด้วยพลัง FC พวกเฮาตอบโต้ ถ้าคิดคือพวกเจ้ามาเว้าให้ข้อยหั่น มาว่าให้ข้อยหั่น เซา อย่าตอบโต้ แล้วป่านนี้เป็นจั่งใด กลุ่มคนฝั่งนั้นเขาก็จะได้ใจ เห็นบ่ แม้กระทั่งอาจารย์แต่งเพลงก็ยังเว้าว่าอุ๋งอิ๋งบ่ถึง ฮ้องบ่ได้ เด้งบ่พอ เห็นบ่ล่ะ พวกนั้นจะเป็นข้ออ้าง จะเป็นการได้ใจ แฮงจะได้เริ่มใจเติบใหญ่ขึ้นมา แฮงมาถล่มเฮาตื่ม แม่นติล่ะ ถ้าบ่ซั่นนั่นน่ะ ประเทศประเทศหนึ่งจะมีทหารไว้เพื่อหยัง เขาก็สิให้แต่มีแต่ประชาชนติ แบบว่าประเทศอ้อมข้างสิเข้ามาญาดดินแดนก็ซ่างแม่มัน สิเข้ามาปลูกผักปลูกหมี่ สิเข้ามาตัดทำลายต้นไม้เอาไปขายอยู่บ้านเขาก็ซ่างหัวเขา จั่งซี้หวา แบบปล่อยให้แต่ประชาชนอยู่ โอ้ ซ่างแหละ อย่าสู่ไปตอบโต้เขา เดี๋ยวเขาก็เซาแหละ แม่นบ่ล่ะ สุดท้ายดินแดนสิเหลือส่ำใด ดินแดนก็หมดติ ถ้าปล่อยให้แบบซั่นนะ แล้วมาเปรียบเทียบใส่กับ FC ของนักฮ้องคนนั้น FC ของนักฮ้องคนนี้ ทุกมื้อนี้นะนักฮ้องอยู่ได้ย้อนพลังโซเชียลนี่แหละ ย้อนพลัง FC ได๋ ถ้าเฮาบ่จำกัด บ่ไปถล่มเขา เขาก็สิคืบกินดินแดนของพวกเฮามา ญาดทั้งสื่อออนไลน์ของพวกเฮามาติ๊กๆๆๆ สุดท้ายเขาก็สิดังกว่าเฮา เขาก็สิก้าวหน้ากว่าเฮาซั่นติ ฝากไว้ ถ้าเจ้าเป็น FC โตจริงของอุ๋งอิ๋งเนาะ เจ้าเห็นหรือยัง สิ่งที่เจ้าห้ามปรามของข้อยนั่น สุดท้ายแล้วเป็นจั่งใด การที่ข้อยบ่หยุดเฮ็ด มันก็ถือว่าได้ผล ข้อยดีใจ ข้อยได้เป็นส่วนหนึ่งที่กระแทกกลับจนให้อคนนั้นออกมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ถ้าไผมักคลิปนี้ ไผบ่มักเลื่อนผ่าน ไผบ่มักอย่าคอมเมนต์เนาะ ถ้าผู้ใดมักให้คอมเมนต์ ให้กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ไปหลายๆ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สบายดี